ครับก็ละครเรื่องนี้เนาะก็มีจุดเด่น
อืม
อยู่อย่างที่ไม่เคยเห็นในละครเรื่องอื่นเลยก็คือ
อย่างแรกเลยคือเป็นพี่บอยนะคะพี่บอยโกสิยพงษ์มาเป็นผู้จัดละครเรื่องแรกแล้วก็เรื่องที่สองเลยก็คือเพลงประกอบละครเรื่องนี้ก็คือจะได้พี่บอยเป็นคนแต่งเพลงเป็นครั้งแรกที่พี่บอยแต่งเพลงประกอบละครเพราะว่าทุกคนจะไม่เคยเห็นพี่บอยได้แต่งเพลงประกอบละครเลยก็สุดร้ายสุดรักจะเป็นเรื่องแรกนะคะที่พี่บอยแต่งเพลงเพื่อเรื่องนี้ของเราเลยค่ะ
อืมอือฮึ เพลงประกอบละคร อืม อืม แล้วก็มีเพลงของพี่บอยเองมาอยู่ในละครเรื่องนี้ด้วยเนาะ
อืม
มีเยอะมากๆเกือบ30เพลงเลยทีเดียว
อืม
แล้วก็เป็นเพลงที่ทุกคนรู้จักเลยเพราะปกติเวลาเราดูละครเราอาจจะรู้จักบ้างไม่รู้จักแต่เชื่อว่าละครเรื่องนี้ทุกๆเพลงที่อยู่ในละครเนี่ยสามารถที่จะร้องตามได้แล้วก็รู้สึกตามไปกับเพลงแล้วก็รู้สึกตามไปกับตัวละครได้ครับเป็นเรื่องแรกๆไหมที่ร้องเพลง
ใช่เอาจริงๆถ้าจะเป็นเรื่องเดียวที่ร้องเพลงแล้วเขาก็คงไม่ให้ร้องเพลงอีกแล้วเลยอ่ะ
คือจริงๆไม่ได้แย่ขนาดนั้นเขาไม่ได้ร้องเพลงแย่ขนาดนั้นแต่ว่าด้วยตัวละครมันต้องร้องไม่เก่งใช่ไหม
อืม ใช่มันใช่ก็คือด้วยในเรื่องเนี้ยอย่างที่บอกว่าสุดรักอ่ะคือเขาไม่ได้มีพรสวรรค์ไงแต่ว่าเขาแบบมีพรแสวงอ่ะคือเป็นคนที่รักในการที่จะร้องเพลงแต่ว่าไม่รู้ว่าตัวเองเป็นคนร้องเพลงเพี้ยน
อืม อืม
แต่เขามั่นใจมากว่าเขาจะแบบร้องได้อะไรอย่างเงี้ยคือจำได้ว่าซีนนั้นเป็นซีนที่เหมือนเกิดขึ้นในมหาลัยแล้วก็เป็นประกวดอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วตัวสุดรักอะก็ได้ขึ้นไปร้องเพลงอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าจริงๆต้องบอกว่ามันคือความฝันของเราเลยนะคือแบบในชีวิตจริงของเราอะคือเคยมีภาพความฝันว่าเคยดูคอนเสิร์ตแล้วแบบเฮ้ยอยากขึ้นไปร้องเพลงบนเวทีมันเท่จังเลยอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าในชีวิตจริงคือทำไม่ได้เพราะว่าก็ร้องเพลงไม่ได้เหมือนกันแต่ก็ไม่ได้แย่ขนาดสุดรักอะไรอย่างเงี้ย
อืม ของบัวก็จะเป็นเรื่องราวของการร้องเพลงของตัวที่เราเล่นเนี่ยก็คือจะเป็นมือเปียโนระดับแข่งแล้วกันเป็นเด็กแข่งแล้วกันเราใช้คำนี้ดีกว่าคือเปิดเรื่องมาเนี่ยก็จะมีเรื่องราวที่ทำให้เขาไม่สามารถที่จะเล่นเปียโนได้ทั้งที่นี่คือสิ่งที่เขารักเนาะเพราะฉะนั้นตัวผมเองก็ต้องไปฝึกถามว่าฝึกเปียโนให้เล่นเป็นเลยก็ไม่ถึงขนาดนั้นด้วยข้อจำกัดของเวลากับหลายๆอย่างเนาะแต่ว่าสิ่งที่เราต้องศึกษาเพิ่มเติมก็คือทำยังไงก็ได้ให้คนดูเชื่อว่าเราคือนักดนตรีตัวเราเองก็มีพื้นฐานทางด้านดนตรีอยู่บ้างไม่ได้เยอะคือพอเข้าใจเรื่องโน้ตเรื่องห้องเรื่องจังหวะเรื่องอะไรพวกนี้พอเข้าใจอยู่แต่เล่นเปียโนเล่นไม่เป็นเลยก็จะมีทีมงานเพราะว่าเราถูกล้อมเนาะทุกคนเป็นนักดนตรีหมดเลยอะพี่กวงก็เป็นนักดนตรีโอ้โห
ใช่ เออพี่ชาร์ผู้กำกับก็เป็นใช
พี่ชาติพ่วงกับก็เป็นนักดนตรีผู้จัดก็เป็นระดับพี่บอยโกสิยพงษ์คือทุกคนอ่ะเขาจะมีเทคนิคมีคอยบอกทำยังไงให้เรารู้สึกแบบเหมือนผ่อนคลายเหมือนให้มันดูไม่เกร็งแล้วก็ให้นิ้วเนื้ออะไรอย่างเงี้ยมันตรงกับเพลงที่เรากำลังเล่นอยู่ก็ไม่ง่ายนะไม่เคยรับบทเป็นนักดนตรีที่จริงจังอะไรขนาดนี้
่ อืม อืม อืม